ค่ะคุณบุษรินคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ในโซนของ Forum Policy Watch นะคะซึ่งจุดนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะคะเพราะว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงบ่ายนี้นะคะแล้วก็ถือเป็นคำมั่นสัญญาของไทย PBS ค่ะ1ใน5ข้อนะคะที่จะเดินหน้าผลักดันอย่างเต็มรูปแบบนับจากวันนี้จนตลอดทั้งปีหน้าและปีต่อๆไปด้วยนะคะโดยความสำคัญก็คือจะเป็นเครื่องมือหรือว่านวัตกรรมประชาธิปไตยค่ะที่จะเปิดโอกาสให้กับภาคส่วนต่างๆรวมทั้งประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามและก็ร่วมผลักดันนโยบายต่างๆนะคะรวมไปถึงนโยบายของภาคประชาชนให้เกิดขึ้นจริงได้นั่นเองค่ะ ในเวที Thai PBS Forum Bridging Policy to Public เชื่อมต่อนโยบายสาธารณะที่มีตัวแทนภาคส่วนต่างๆมาร่วมทั้งภาครัฐภาคการเมืองต่างๆและภาคประชาชนช่วงหนึ่งนะคะมีตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนก็คือคุณพฤโอโดชาวค่ะกล่าวในช่วง Policy Talk ในหัวข้อประชาชนกับการมีส่วนร่วมนโยบายสาธารณะไว้อย่างน่าสนใจว่าที่ผ่านมานะคะเกิดการผูกขาดการมีส่วนร่วมเกิดการรวมศูนย์จนประชาชนแทบจะถดถอยนะคะแต่การที่สื่อสาธารณะพยายามติดตามและยังวางแพลตฟอร์มเครื่องมือหรือนวัตกรรมที่ให้ทุกคนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อติดตามนโยบายต่างๆจึงถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ
ถ้ามีเครื่องมือใหม่ๆที่จะมาตรวจสอบหรือว่ามีการสื่อสารที่เข้าถึงเป็นเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านเราเข้าไปมีส่วนร่วมและร่วมกำหนดรวดถามและมาถึงที่เสียงมันดังขึ้นและถึงผู้ที่จะออกแบบหรือมีอำนาจหรือว่าสภาหรือว่ารัฐบาลหรือผู้มีอำนาจจะต้องผ่อนคลายแล้วก็กระจายกลไกเหล่านี้ให้มันทั่วถึงเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่หรือว่าโอกาสใหม่ เครื่องมือใหม่ที่ชาวบ้านอย่างเราจะได้มีพื้นที่ในการใช้เพราะว่าเราอยู่ห่างไกลจากอำนาจ ที่รัฐ รวมศูนย์มากเลยนะครับขอบคุณมาก
ด้านรองศาสตราจารย์วิลาสินีพิพิธกุลผอ.สสท.ได้กล่าวต้อนรับและย้ำถึงบทบาทที่ทางสื่อสาธารณะยืนยันเป็นสื่อที่ทุกคนวางใจได้นะคะทั้งข้อมูลข่าวสารสาระประโยชน์สาระบันเทิงเป็นสื่อเชื่อมพลังพลเมืองสังคมไทยที่ยั่งยืนพร้อมยังประกาศคำสัญญา5เรื่องที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนต่อค่ะหนึ่งก็คือเชื่อมโยงทุกอย่างในไทย PBS ให้ประชาชนเข้าถึงเนื้อหาไทย PBS ได้เพียงจุดเดียวหรือว่าวันไทย PBS ค่ะ2จะเป็นมากกว่าสถานีโทรทัศน์ร่วมหาทางออกให้สังคมอย่างสร้างสรรค์โดยปีหน้าจะประกาศวาระทางสังคมที่จะขับเคลื่อนคือวาระสุขภาวะทางจิตผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นนโยบายสาธารณะนะคะและ3ค่ะเดินหน้าระบบนิเวศความภาคภูมิไทยนำทุกเรื่องราวของทุกชุมชนพื้นที่ต่างๆขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมสู่ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะและ4คือการเตรียมความพร้อมภาคพลเมืองสู่การเป็นพลเมืองของโลกและสุดท้ายคือสื่อสารคุณค่าเชื่อมต่อความหลากหลายจัดให้เกิดระบบเรียนรู้ร่วมกันและ Policy Watch คือส่วนสำคัญที่จะเดินหน้าสร้างการมีส่วนร่วมโดยมีแพลตฟอร์มดึงข้อมูลงานวิจัยกระบวนการติดตามทางนโยบายต่างๆค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดตัวต่อจากนี้เป็นหนึ่งในความพยายามสำคัญที่เราจะเริ่มทำในตั้งแต่ปลายปีนี้และจะทำต่อเนื่องเพราะเราเชื่อว่านโยบายต่างๆที่ รัฐบาลและทุกพรรคการเมืองได้ประกาศออกมาแล้วนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนสนใจติดตามและอยากมีส่วนร่วมและเราก็เชื่อว่าการมีส่วนร่วมที่ดีที่สุดคือการมีแพลตฟอร์มของสื่อสาธารณะที่จะดึงเอาข้อมูลต่างๆดึงเอางานวิจัยและดึงเอาเสียงสะท้อนเหล่านี้มาปรากฏร่วมกันนะคะ และเราเชื่อว่ามันจะนำไปสู่นโยบายที่เป็นจริงและนโยบายที่ปราศจากอคติค่ะ
ขณะที่ในช่วงบ่ายนะคะจะมีการเปิดตัวและเยี่ยมชม Open House Thai PBS and Policy Watch ค่ะ การเข้ามามีส่วนร่วมผลักดันนโยบายผ่านเครื่องมือทำความเข้าใจนวัตกรรมประชาธิปไตย ตลอดจนความคาดหวังและแนวทางเชื่อมโยงการทำงาน โดยตัวแทนภาคส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการจัดโฟกัสกรุ๊ปฟังความเห็นข้อเสนอแนะ โดยทีม Policy Forum และ TP Lab ค่ะ ค่ะคุณบุษรินคะไม่ใช่แต่เฉพาะกิจกรรมสำคัญสำคัญตามคำมั่นสัญญาที่จะขับเคลื่อนใน 5 ด้าน ตามที่ผู้อำนวยการสสทได้กล่าวเอาไว้นะคะ อย่าง Policy Watch ยังคงมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในงาน Thai PBS Open House 2023 ค่ะ เต็มอิ่มทั้งสาระและความบันเทิงที่ให้คุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมติดตามและก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ตลอดทั้งวันจนถึง 21 นาฬิกาวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณทัศนีนะคะนั่นก็เป็นบรรยากาศงาน Open House ที่เกิดขึ้นและอย่างที่บอกไปว่าสิ่งสำคัญที่เปิดตัววันนี้คือ Policy Watch ด้วยนะคะคุณผู้ชมคงไม่ใช่แค่การเริ่มตั้งไข่หรือการเปิดตัววันนี้แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการเห็นก็คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น Policy Watch จะมีประสิทธิภาพได้ภาคประชาชนเห็นตรงกันค่ะว่าจำเป็นต้องให้เสียงสะท้อนของประชาชนนั้นไปถึงรัฐบาลจริงๆค่ะ แม้เวลานี้แพลตฟอร์ม Policy Watch นะคะจะอยู่ในเฟสแรกค่ะกำลังพัฒนาต่อยอดแต่ว่าตัวแทนภาคประชาชนก็มองเห็นโอกาสว่าเครื่องมือนี้จะทำให้ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยฟังเสียงสะท้อนของประชาชนมากขึ้นในขณะที่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากนโยบายก็จะได้ร่วมติดตามแก้ปัญหาด้วย ซึ่งสิ่งอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใดนะคะของแพลตฟอร์ม Policy Watch คือต้องทำหน้าที่สื่อสารให้ทุกฝ่ายเข้าใจประเด็นร่วมกันและนำไปสู่การแก้ปัญหาได้จริงค่ะ
เราไม่ได้คาดหวังว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นแค่เครื่องมือของภาคประชาชนผมยังคาดหวังว่าแพลตฟอร์มนี้น่าจะเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมือง แล้วก็ของหน่วยงานราชการด้วย ถ้าเราสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มนี้ให้มันเป็นประโยชน์ร่วมกัน นั่นหมายความว่าถ้านโยบายอันไหนที่มัน มีช่องว่าง อย่างเช่นเรื่องประมงอย่างเงี้ยนะครับ รัฐบาลกำลังจะแก้กฎหมายประมงในขณะที่ กลุ่มประมงพื้นบ้านจำนวนหนึ่งเขามีความกังวลอยู่เนี่ยผมคิดว่าถ้าแพลตฟอร์มนี้ทำหน้าที่ในการสื่อสารได้ แล้วก็ ทั้งสองกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็ต้องมาใช้ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยมันมีจุดไหนที่มันจะเป็นจุดเชื่อมต่อได้ ผมคิดว่าแพลตฟอร์มนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมประสานได้อยู่
ในมุมของนักวิชาการกันบ้างค่ะ นักวิชาการอิสระด้านนโยบายสาธารณะก็บอกว่า Policy Watch นั้นมีหัวใจสำคัญอยู่ 3 คำนะคะ คุณผู้ชมคือนโยบาย สื่อ และสาธารณะ เพื่อเชื่อมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันเป็นแพลตฟอร์มที่ต้องการจะนำเสนอแดชบอร์ด อินโฟกราฟิก การย่อยข้อมูลนโยบายสำคัญให้คนเข้าใจ แล้วก็เข้าถึงง่ายค่ะ แต่ที่มากกว่าการเป็นแพลตฟอร์มการให้ข้อมูล คือต้องสามารถอัปเดตความก้าวหน้าความสำเร็จของนโยบายได้ และที่สำคัญต้องสร้างมีส่วนร่วม สร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ลองชวนฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากนักวิชาการอิสระทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจถึงบทบาทและความท้าทายของ Policy Watch กันอย่างชัดเจนอีกครั้งนะคะ
Policy Watch เราพยายามที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เรียกว่านโยบายแบบที่เป็นเส้นตรงทางเดียว เปลี่ยนข้อมูลและนโยบายจากภาครัฐไปสู่ภาคประชาชน เราจะเปลี่ยนแบบนั้นครับ ดังนั้นแล้วแพลตฟอร์ม Policy Platform เนาะ มันจึงกลายเป็นสื่อใหม่แบบหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่สะพานเชื่อม เชื่อมอะไรเชื่อมโลกของนโยบาย และโลกของสาธารณะเข้าด้วยกัน ซึ่งที่ผ่านมามันมีช่องว่างอยู่มากครับ ผมไม่ได้บอกว่าสื่อหรือแพลตฟอร์มตัวนี้จะมาตอบหรืออุดช่องว่างทั้งหมดเนาะแต่มันเป็นตัวเลือกหนึ่งครับในการที่จะปิดช่องว่างเหล่านี้ เป็นการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างภาคนโยบาย และประชาชนเนี่ยเข้าใกล้กันยิ่งขึ้น ส่วนที่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจเลยเนี่ยก็คือทำยังไงให้แพลตฟอร์มนี้เชื่อมโยงกับประชาชนให้ได้มากที่สุด ตัวแพลตฟอร์มเราอะต้องเปิดเพียงพอเป็นมิตรเพียงพอ แล้วก็ proactive ด้วยคือเชิงรุกในการเข้าไปหาคน นอกจากเชื่อมโยงกับคนแล้วเนี่ยคือหาพันธมิตร หาหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชน ชุมชน ประชาสังคมเนี่ยมาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพในการใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ขับเคลื่อนแพลตฟอร์มตัวนี้ เราจะทำยังไงให้มีคนทำงานน่ะที่สามารถวิเคราะห์นโยบายได้ แต่ก็ยังสื่อสารนโยบายได้อย่างน่าสนใจ อีกความท้าทายหนึ่งแน่นอนครับ มันคือการเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลภาครัฐเนาะพอพูดถึงนโยบายสาธารณะแน่นอนครับว่ามันคือสิ่งที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐเลือกที่จะทำหรือไม่ทำเนาะดังนั้นแล้วยังไงก็ตามนะครับหน่วยงานรัฐเนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งในเจ้าภาพหลัก ของนโยบายสาธารณะในทุกประเด็น จะทำยังไงครับที่เราจะสามารถเชื่อมแหล่งข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับผมก็ว่านี่ก็เป็นความท้าทายมากเพราะว่าเราก็เรียนรู้กันมานะครับว่าหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานถึงแม้ว่ามีความพยายามในการเปิดเผยข้อมูล แต่ขั้นตอนการเข้าถึงข้อมูลก็ไม่ได้เป็นมิตรกับคนมากนัก ซึ่งตรงนี้แหละครับใช่มันคือหน้าที่ของ policy platform แบบ policy watch เนี่ยแหละ ที่นอกจากเป็นตัวกลางนะครับ เป็นสื่อกลางในการเชื่อมแล้ว ในการนำเสนอข้อมูลผลักดันนโยบายแล้วเนี่ย ต้องสร้างการเรียนรู้และวัฒนธรรมใหม่ ในการสื่อสารนโยบายสาธารณะด้วยครับ
คุณผู้ชมคะต้องเล่ากันแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วนโยบาย Policy Watch ก็มีหลายประเทศเป็นแนวคิดที่ทำกันในประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ว่าความแตกต่างก็คือในหลายประเทศเนี่ยก็จะเก็บเงินนะคะคุณผู้ชมแต่สำหรับ Policy Watch ที่ Thai PBS ตั้งใจทำขึ้นมานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเราเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ อย่างที่เล่าไปแล้วเนี่ยนะคะมีรายละเอียดของนโยบายที่สามารถติดตามตรวจสอบความคืบหน้าได้ อยากให้คุณผู้ชมมาลองเล่นมาลองใช้กันเยอะๆ เพราะว่าที่สำคัญที่สุดแล้วของเป้าหมายในการทำ Policy Watch หรือการติดตามนโยบาย เพื่อจะให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และส่งเสียงสะท้อนนี้ไปถึงภาคนโยบายหรือว่าภาครัฐ รัฐบาลนี่แหละค่ะได้มากที่สุดด้วย